หน้าเหมือนกันแค่ไหนก็ไม่ได้เป็นคู่แท้เสมอไป เปิด6อดีตคู่รักดาราหน้าคล้าย แต่ก็เลิกกันอยู่ดี โบราณว่าไว้เนื้อคู่มักหน้าคล้าย ยิ่งคบยิ่งหน้าเหมือนอย่างกับพิมพ์เดียวกัน แต่คราวนี้เห็นทีจะต้องเปลี่ยนความคิดซะแล้ว จะมีอดีตคู่รักดาราคู่ไหนกันบ้าง ไปชมกันจ้า อันดับที่ 6 ปันปันและมาร์ช มาที่อดีตคู่รักวัยใสปิ๊ง ซึ่งปิ๊งรักกันตั้งแต่ซีรีส์ฮอร์โมนวัยวาวุ่น อย่างสาวปันปันสุทัศตา และมาร์ชจุฑาวุฒินั่นเอง ก่อนจะเลิกรา ทั้งสองเคยยอม return รักกันอีกรอบ แต่สุดท้ายปันปันและมาร์ชก็มีเหตุให้ปิดฉากรักใสๆ ลงเฉกเช่นเคย ทั้งที่คู่นี้ตอนคบกัน แฟนคลับก็ชอบแซวว่าเหมือนกัน จนหลายคนมักจะเอารูปภาพวัยเด็กของทั้งคู่มาเทียบให้เห็นแบบชัดๆ ว่าเหมือนเรากับพี่น้องฝาแฝดกันเลย อันดับที่ 5 ตุ๊กและบ๊วย เป็นอีกหนึ่งอดีตสามีภรรยาที่หน้าเหมือนกันมาก เหมือนเรากับพิมพ์เดียวกันอย่างไงอย่างนั้น สำหรับพิธีกรอารมณ์ดีอย่างบ๊วยเชษฐวุฒิและนางแบบหุ่นสวยอย่างตุ๊กชนกวนันท์ที่ปิดฉากรักระยะเวลา 7 ปี โดยก่อนแต่งงานคู่นี้ก็โดนทักบ่อย ว่าเป็นคู่ที่หน้าเหมือนกันสุดๆ ทำให้เกิดการคาดเดาว่าทั้งสองจะต้องเป็นเนื้อคู่กันแน่นอนแต่แล้วท้ายที่สุดแต่งงานไปได้ไม่นาน มีลูกด้วยกันถึง2คน ก็ตัดสินใจอย่าขาดกันอยู่ดี แต่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นั่นเอง อันดับที่ 4 พลอยและปีเตอร์ อดีตสามีภรรยาคู่รักยิ้มกว้าง ที่หน้าเหมือนกันยังกับฝาแฝด อย่างหนุ่มปีเตอร์คอปไดเรนดอลและพลอยพลอยพันธ์ ถึงแม้จะอายุห่างกันถึง 9 ปี แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเข้ามาเป็นอุปสรรครัก ที่สำคัญทั้งสองก็มีลูกตัวน้อยถึง2คนด้วยกัน ก็คือน้องแพนเตอร์และน้องพูม่า ซึ่งท้ายที่สุดหน้าเหมือนกันก็ไม่ได้การันตีว่าชีวิตคู่จะยั่งยืน เพราะทั้งคู่กลายเป็นประเด็นสังคมที่ชาวเน็ตต้องคอยตามสืบกันในระยะยาว จนสุดท้ายปีเตอร์และพลอยตัดสินใจอย่าขาดจากกันในที่สุด อันดับที่ 3 ขวัญและก๊อฟเคยถูกทักหลายต่อหลายครั้งว่าหน้าคล้ายกันมาโดยตลอด ราวกับเป็นพี่น้องซะด้วยซ้ำ สำหรับอดีตเคยหวานชื่น อย่างก๊อฟพิชยะและขวัญอุสามณี เพราะตั้งแต่คบหาดูใจรอบแรกยันรอบที่2 ทั้งดวงตา จมูก ปาก องค์รวมคือเหมือนกันอย่างกับแกะ แม้ทุกวันนี้ความสัมพันธ์จะจบลงแบบไม่สวยแล้วก็ตาม แต่ถึงอย่างไรก็คงต้องจดบันทึกไว้ว่าก๊อฟและขวัญเป็นอดีตคู่รักหน้าคล้ายอีกคู่ของวงการบันเทิงไทย อันดับที่ 2 อ้ำและแอม จบความสัมพันธ์กันไปโดยที่ไม่มีใครทราบเหตุผลที่แท้จริงของทั้งคู่ สำหรับซุปตาสาวอ้ำพัชราภาและแอมพิธาน มักโดนทักว่าหน้าละไม้คล้ายกันไม่ใช่น้อย แฟนคลับต่างเคยเชียร์ให้คู่นี้เข้าสู่ประตูวิวาห์กันเร็วๆ เพราะเป็นอดีตคู่รักที่เหมาะสมกันราวกับกิ่งทองใบหยก แต่ก็น่าเสียดายจริงๆ เพราะความหวานได้จบลงไปแล้วนั่นเอง อันดับที่ 1 แต้วและต้น มาถึงอดีตคู่รักดาราเจ้าแม่นาคี อย่างสาวแต้วและหนุ่มต้นอาจ ที่มอบความรักให้กันมายาวนานหลายสิบปี หวานไม่เสื่อมคลาย จนเป็นคู่รักไอดอลที่ใครหลายคนยึดถือเป็นแบบอย่าง แถมทั้งคู่ยังมีความเป็นเนื้อคู่ ก็หน้าตาคล้ายกันราวกับฝาแฝด ทั้งดวงตากลมโต แก้มป่อง ผิวพรรณดีทั้งคู่ มีหนำซ้ำชื่อยังเป็นต่อเต่าทั้งคู่อีกด้วยแต่สุดท้ายความรักของทั้งคู่ก็ถึงทางตัน ไม่สามารถพัฒนาความรักต่อไปได้ เหลือแต่สถานะเพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้นเอง